เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Euro Truck นะครับ แล้วก็มาอยู่กับรถไฟนอกรางนะครับผม <laughs> รถไฟนอกรางยังไงทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะครับผม ไฟนี้ร้อยกว่าดวงนะครับ กระแสมาแรงครับผมรถคันนี้เห็นน้องๆขอมาเยอะมากว่าอยากให้พี่ไว้เนี่ยเอาคันนี้มาวิ่งงานนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะจัดให้น้องๆละกันนะครับ สำหรับวันนี้งานที่เราจะวิ่งก็คือไปส่งโฟล์คลิฟที่ประเทศลาวนะทุกคนวันนี้เรามีขึ้นเรือนะครับผมขึ้นเรือข้ามแม่น้ำนะครับเพื่อที่จะไปประเทศลาวนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่สกลนครนะครับกำลังจะไปขึ้นเรือนะครับเพิ่งเอารถขึ้นเทรลเลอร์เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักก็ออกเดินทางนะครับผม โอเคไม่สักพักแหละออกเดินทางเลยนะครับเออจะสักพักอะไรบ้าบอ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับขออนุญาตขับภายในแล้วกันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวขับภายนอกไปก่อนก็ได้ปะ นี่เป็นโฟล์คลิฟต์นะครับสามคันไปประเทศลาวนะครับ ไป ใครอยู่ประเทศลาวก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอ่าอยากรู้ว่ามี เอฟ ซี ฝั่งลาวหรือเปล่านะ ไปครับ ลุย เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับขึ้นเรือข้ามแม่น้ำ ไป let's go โอ้โหรถไฟนอกราง อันนี้เจอด่านนี้เรียบร้อยนะครับ เผลอๆค่าปรับนี่แบบว่า หมื่นหนึ่งไม่พอ <laughs> ดูทรงแล้วหมื่นหนึ่งไม่น่าพอนะครับ ดูจากสภาพรถ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขับภายในแล้วกันนะครับ น่าจะถนัดกว่าขับภายนอกเยอะเลยครับ โอ้ยไฟแดงก็คือโดนแท้ มันคือโดนแถวว่าไฟแดงว่ะโอเคไป ไปเขียวแล้ว โอ้โหน้ำมันก็ยังไม่ได้เติมครับรีบมาขึ้นงาน รีบจัดนะครับ <laughs> เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นอยู่ สี่ห้า วันนะก็ พายุเข้าครับบ้านผมก็พายุเข้าด้วยนะช่วงนี้ก็ลงวันละคลิป เอ้ยไฟเขียวพอดีเว้ย เนี่ยเห็นป่ะทุกคนเขาเห็นผมมาเนี่ยเขารีบเปิดไฟเขียวให้เลยอ่าเป็นไง ไป เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือกันครับ โอ้โหนี่ข้ามแม่น้ำนี่มีเรือแบบว่า <laughs> เรือสำราญ <laughs> ไอ้จินตนาการเอานะทุกคนจินตนาการว่าข้ามแม่น้ำโขงแล้วกันเออจริงๆแล้วมันก็เป็นทะเลแหละฝั่งขวามือ <laughs> แต่ว่าเราจินตนาการไงเออ เพื่อความแบบเออสมมุติขึ้นมาอะไรเงี้ยเพื่อความสนุกสนานนะ <laughs> อย่าไปจริงจังครับผมไป อันนี้มีคิวหรือเปล่าวะเนี่ยข้ามฝั่งเนี่ยไม่น่ามีหรอกมั้ง น่าจะข้ามได้เลยนะครับ หรือไม่แน่ อาจจะถึงฝั่งลาวมืดๆก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันต้องอรอคิวข้ามฝั่งอีกนะครับ นี่ ต้องต่อคิวขึ้นเรืออีกนะครับผม เข้าถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้ไอ้หลามแม่ รถเยอะซะเหลือเกินครับ ไป ไหนวะขึ้นทางไหนวะเนี่ย งงไปหมดแล้วทุกคน คือผมต้องขึ้นทางไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมน่าจะไปฝั่งนี้นะทุกคน ขึ้นทางนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า โอเค โอ้โหโฟล์คลิฟต์สามคันนี้หนักเอาเรื่องครับ โอ้รถเต็มเลย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรถฝั่งไทยครับกำลังจะข้ามไปฝั่งลาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตอนข้ามไปฝั่งลาวเสร็จนะทุกคน โอเคตอนนี้ก็ข้ามมาถึงฝั่งลาวแล้วนะครับแป๊บเดียวครับผมประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องวิ่งเลนขวาแล้วนะทุกคนไม่ได้วิ่งเลนซ้าย เพราะว่าเราข้ามมาฝั่งลาวแล้วนะ ไปครับ เดินทางต่อระยะทางเหลืออีกร้อยกว่าโลอ่ะ ต้องเข้าไปในตัวเมืองนะครับผม โอ้โหแม่งทำไมมันมีหลายเลนจังวะ ไปทางไหนวะเนี่ย ชิบหายละ หลงทาง <laughs> ไม่หลงหรอกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไงไปทางนี้เหรอมั้ง ที่มีลูกศรเนี่ย โอ้โหทางมันมีหลายช่องมากเลยผมก็งงนะครับ น่าจะไปทางนี้แหละมันมีลูกศรบอกอยู่ โอ้มึนตึบเลยครับ <laughs> มึนตึบเลย อ๋อมันให้วนตรงนี้ จัดไป ดิฟโชว์ไปหนึ่งทีนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าข้ามมาฝั่งนี้จะมีด่านหรือเปล่านะเพราะว่า รถเราเนี่ยแต่งมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เจอด่านนี้มีหมดตูดอะ เฮ้ยมันให้วนไปไหนวะเนี่ย เออ มาถูกทางหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ แล้วสรุปมันให้เราขับเลนไหนวะเนี่ย น่าจะเลนขวานะครับเพราะว่าข้ามมาฝั่งลาวแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรืออยู่เลยกำลังจะ ออกไปถนนใหญ่นะครับ ต้องไปเจอวงเวียนแล้วก็อ๋อมันต้องไปมันต้องไปกลับเลนตรงวงเวียนอีกทุกคน ไปครับเดี๋ยวด้านหน้ามีวงเวียนครับผม ไหนอะ ตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ โอเคนะครับ ไปโอ้โหซิ่งจัด โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่เลนขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำมันก็ยังไม่ได้เติมเลยทุกคนโอ้โหมีอยู่ครึ่งถังตอนเนี้ย เดี๋ยวผมต้องหาปั๊มเติมน้ำมันซะละ อันนี้ผมข้ามมาฝั่งลาวผมก็ไม่ค่อยชำนาญเส้นทางนะครับก็เลยต้องเปิด จี พี เอส ไม่งั้นหลงแน่นอนครับผม <laughs> เออข้ามมาฝั่งลาว ไม่รู้ทางครับ โอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยข้ามมาฝั่งเนี้ย ดูดิ โอ้โห ท้องฟ้าสดใส ใบไม้เขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์มากครับผม ไม่เหมือนบ้านเราเลย บ้านเรานี่แห้งแล้งนะครับ <laughs> ไปครับยาวๆ เฮ้ยแถวนี้วิ่งเร็วไม่ได้ครับผมมีกล้อง เนี่ยเห็นกล้องอยู่เมื่อกี้ มาฝั่งเราก็ต้องวิ่งเลนขวา วิ่งเลนขวานี้ก็จะขับยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยเราอยู่ฝั่งขวาเนาะ โอ้แถวนี้ไม่มีปั๊มเลยเหรอเนี่ย ชิบหายแล้วน้ำมันจะถึงที่หรือเปล่าเนาะ ถึงยี่หรอกน้ำมันก็ครึ่งถังอ่ะ เออ มันไม่ไม่แดกน้ำมันขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> ไป โอ้โหเดี๋ยวเราบีรถเก๋งซะหน่อย รถเก๋งนี่ทำไมมันซิ่งจังวะ โอ้ไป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  เออเบรกเบรกเบรกโอ้ไฟแดง โอ้ยซิ่งมันเกินเมื่อกี้ลืมมองไฟแดงครับ โอ้ตายละมัวแต่กดแต่ครับผม เจอไฟแดงนี้เบรกแทบไม่ทัน เกือบไปแล้วนะครับผม เกือบอ่านำความชิบหายมาเยือนซะละ <laughs> ไม่น่าเล่นเลยเรา โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เออไฟเขียวพอดีเว้ย เนี่ยเขารู้ว่าผมมาเขาเลยเปิดไฟเขียวให้ เอาไปสิลูกพ่อโอ้ยจะมาเบรกทำไมเนี่ย ชวาบนี่เลี้ยวไปเลยครับ ยาวไปครับผม โอ้บรรยากาศดีดี ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าโมงเหรอ ป๊าด โอ้ทุกคนฟังเสียงท่อผมดิโคตรลั่นอะ เสียงโบหวานๆครับ เหลืออีกแปดสิบกิโลโอ้โหถือว่าไกลพอสมควรครับผม แต่ว่าขับลืมได้อะ <laughs> ไปครับอย่าไป เสียดายลืมเอาแต่สามช่ามาอีกแล้วโอ้ยทำไมขี้ลืมแบบนี้ ไม่มันเลยไม่มีแต่สามช่านะ รู้สึกคันไม้คันมือยังไงไม่รู้ ไม่ได้บีบแต่นี่รู้สึกว่าคันไม้คันมือนะครับ <laughs> โอ้ยเป็นไงรถเรา หล่อที่สุดในสามโลกครับรถเรา อันนี้รถไฟนอกรางครับผม เฮ้ยด้านหน้ามีปั๊มเว้ย เรารอดแล้ว เดี๋ยวเราจอดเติมน้ำมันก่อนนะครับ อัดเต็มถังเลยจะได้ อ่าไม่ต้องเติมอีกนะครับขากลับก็จะได้ยิงยาวกลับบ้านเลยขึ้นเรือกลับบ้าน นี่ปั๊มเขาอยู่นี่ ไหนไหนไหนที่เติมรถบรรทุกอยู่ไหน โอ้ที่เติมรถบรรทุกทำไมมัน มาอยู่ด้านหลังวะ ปึ๊บ เติมถังครับ ขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บนึงนะทุกคน กี่บาทวะเนี่ยไหนวะ ไหนหัวจ่ายมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห อะไรของมันวะโอเคหมดไป เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดยูโรครับผมก็ได้หนึ่งร้อยสิบห้าลิตรนะครับ ไป โอ้ มีวอลโว่มาเติมข้างเราด้วยไปไหนครับลูกพี่โอ้ยบรรทุกอะไรมาวะเนี่ย อันนี้เป็นรถพ่วงเหรอ โหวอลโว่ครับวอลโว่ตัวเก่าครับตัวนี้ น่าจะขับนิ่ม ไฟตัวเดียวกับของเราเลยของเราใส่ไฟวอลโว่มานะครับ ไฟแต่งครับผม เออ ไปครับออกเดินทางกันต่อน้ำมันเต็มถังไม่กลัวละเหยียบอย่างเดียว ไปครับลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเบรกให้เราไหม โอ้ยลูกพี่ไม่เบรกให้ผมเลยอ่ะ โอ้โห นึกว่าลูกพี่จะเบรกให้ผมอ่ะ เดี๋ยวดูข้างหลังเด็กข้างหลังเขายังมีน้ำใจเบรกให้ผมเลยเห็นปะ โอ้โหอันนั้นเขาเบรกให้หรือเราไปปาดหน้าเขาวะ <laughs> ไปครับลุยกันต่อ สิบสองเกียร์นี้สับมันๆครับผม สิบสี่เกียร์ดิเออพูดผิด มันเป็นเกียร์สิบสองบวกเอ่อสิบสอง เอ บวกสองนะครับก็น่าจะประมาณสิบสี่เกียร์นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าสิบสองผมก็ไม่แน่ใจหรอกเออ เฮ้ยอีกสามสิบโลเว้ย ใกล้แล้วครับผม ใกล้แล้ว เนี่ยเอาแต่ลงมาอย่างดีครับแต่ว่า <laughs> เราไม่ได้ต่อสายครับผม <laughs> ไม่ได้ต่อสายนะครับ <laughs> เออเบียดรถเก๋ง ขอโทษครับ โอ้ยเราไปเบียดรถเก๋งครับเมื่อกี้ จริงๆแล้วคลิปนี้ผมอัดแล้วนะรอบนึงแต่ว่าไฟดับกระทันหันนะแล้วก็ แบบว่ายังไงอ่ะคือผมต้องอัดใหม่อ่ะเออ แม่ผมละเซ็งเลย แป๊บโอ้โหรถเก๋งไปซะละอันนี้คันที่เราจี้ตูดมันหรือเปล่าวะ ตรงไฟแดงอ่ะ โอเคเราถึงทางแยกแล้วเดี๋ยวเราต้องวนเข้าเมือง โอ้บรรยากาศโคตรดีอุดมสมบูรณ์มากครับ ใบไม้เขียวชอุ่มเลย ปั๊บโอ้โหสาดโค้งแบบนิ่มๆครับ มาแล้วอีกสี่กิโล ขนาดเข้าในเมืองเรายังซิ่งอ่ะคิดเอาแล้วกัน รถมันแรงครับน้องๆเขาบอกว่าให้วิ่งห้าสิบกิโลเมตรแต่ว่าเราซัดไปแปดสิบเลยอ้าไฟแดง โอ้ย เฮ้ยเป็นไงทุกคน เบรกรถเราโคตรดีอ่ะเป็นไง โอ้ไม่อยากจะคุยครับเบรกราคาห้าแสน <laughs> เบรกราคาห้าแสนบาทเป็นไง ขนาดมาโคตรเร็วแต่ว่าเบรกกระทันหันก็อยู่อ่ะ เฮ้ยเราต้องเลี้ยวแยกนี้ครับ เลี้ยวซ้าย มาแล้ว ไหนอ่ะโรงงานอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ เดี๋ยวเราต้องตีวงครับต้องเลี้ยวเลนสอง ตรงนี้หรือเปล่า โอเคถึงแล้วเอ้าเบรกรถกระทันหัน <laughs> เบรกล็อกครับผม พอดีเบรกผมมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ เบรกแบบว่าเบรกอัตโนมัติอะ มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องถอยไป ช่องตรงกลางนั้นนะครับ นี่เราต้องถอยเข้าช่องตรงนี้นะครับ จะถอยได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไป โอ้เป็นไงถอยยังซ้ายซะด้วย มาถึงนี่เจ็ดโมง เอ้ยได้อยู่ครับ โอ้ระดับเซียนครับผมระดับเซียนมาขับรถพ่วงเป็นไง ไม่สุดยอด เฮ้ยตรงเป๊ะเป็นไง <coughs> นะ ขออนุญาตนะครับผมคอแห้ง <laughs> โอ้โหทุกคนเป็นไงอันนี้ผมถอยภายในนะเห็นป่ะ โอ้โห เป็นไงตรงเป๊ะนะครับ สุดยอดฝีมือระดับพระการนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ